โอ้เก่งเก่งเก่งแม่ดาวรุ่งเก่งเก่งเออรักลูกรักลูกเออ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 
โอ้คนไหน
เอาทุงนเฮยมันมีมันจุยต้องบุญเนี่ยนู้
โอ้คนไหน ร่างตัวลือวันเย็นนี่
เก่งเก่งเก่งโอ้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  โอ้จึง
โทรห้าพัน
เต
เฮ้ย
ถอยถอยก่อนเดี๋ยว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 
นี่ราชมูเต้มีมีพริกเนาะ
เดี๋ยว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 เอาเอาลุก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 เองลุกเอง
มีหมดโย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 
เออโอ้ยเออ
ยังกับกู้จ้ะไห
เออ เออลุกเองเลยเออรักลูกรักลูก โอ้ยแม่รักลูกเออเก่งจังเลยแม่รักลูกเก่งจังเลยเออ เออโอ้ยดูดูดูท่านั่งดูท่านั่ง โอ้ยเอ้ยเอ้ยคลอดเองเลยนะครับอุ้ยเก่งจังเลยเออ
វា ក្រោយខ្លួនអីវានោះ
เอาหนึ่งสองสามเออ
គឺមួយនឹងគូហើយ
เออเก่งจังเลยเออเออ โอ้
ចេះតែវាមិនដួលត្រឡប់ដួលទៅលិន
โอ้เก่งจังเลยอุ้ยคลอดเองเลยนะคะ โอ้แม่ดาวรุ่งเก่งจังเลยคลอดเองเลย
เนี่ยเตะดะแต่เตะห้องนี่
โอ้
โอ้คนไหน
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุกเร็วลุกเร็วลุกลุกเร็วโอ้ยโอ้ย ลุกเร็วลุกเร็ว
វាមិនដេញធ្វើ
ลุกเร็วลุกเร็ว
អូធ្វើណានៅលឺណានោះជួលឺ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนรุ่นถอย
ลุกเร็วลุกเร็ว อ่ะเดี๋ยวลุงถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวลุงถอยก่อน
ถอยถอยก่อนถอยถอย
เออเก่งเก่งเก่งเออเออ
เดี๋ยวให้ให้ให้น้องเดินไปตรงนู้น
เออเก่งจังเลยอู้ดูเด็กน้อย ดูเด็กน้อยนะคะ โอ้เก่ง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนมาหลายๆคนช่วยกันพยุง ดูดูน้องวาน้องวาได้น้องแล้วน้องวา
เอ้ย
เอ้ยดีใจไหมลูกเอ้ยได้น้องสาวด้วย
อุ้ยหน้าเงาเงาสอดสอ้ดจังวะเอ้
เอ ยน้องวาได้น้องสาวด้วยเออ
ย ดีใจที่เขาดีใจเลยเห็นนะ
เอ้ยดีใจหลาย ได้น้องสาวนี่เด้ ได้น้องสาวครับ
ถือกระเดากระเดาให้บ่แม่ถือกระเดาให้บ่
เต้กำลังเสียบ คลอดเองคลอดประมาณตีห้าสามสิบนะคะ ประมาณนี้เนาะ ไม่แน่อาจจะตีห้ายี่สิบเก้า เพราะว่าคลอดเองได้ยินเสียงร้องโอ้เก่งเก่งมากเลยแม่ดาวรุ่งเก่งจังเลยคลอดเองเลย โอ้ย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 เด็กน้อย
แข็งแรงไงได้แข็งแรงไงได้
เอ้ยเอาลูกพยายามลูกเออเออเดี๋ยวมาหลายๆคนช่วยกัน
เฮ้ย
เออเอาเออแข็งแรงเนาะแข็งแรงเออเอออู้เหยียดขา
เอา
เอ้ย
เอา
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเหยียดขาด้วยเออ
เฮ้ย
เออ
อันนั้นนั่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 นนั
เอ อ่
น
เอ
เฮ้ย
อ เหยียดขาด้วยนะคะเออเก่งเออ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ดูเด็กเด็กน้อยเด็กวาเลนไทน์เห็นน้องสาวเป็นยังไงลูก โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เกี่ย ตัวน้อยนี่จะลิกับมี
โอ้เก่งจังเลยเหมือนพ่อ
หน้ามันได้หน้ามันได้พอเลย
หน้าเหมือนพ่อมาริโอเลยเนี่ย โอ้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอันนั้นนั่นนั่นอันนั้นนั่นนั่น
ดูนะคะ โอ้ยหน้าได้พ่อเลย
อันนั้นนั่นนั่นอันนั้นนั่นนั่นนั่น
เอ้ย
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยโอ้ย
นั่นนั่น
คลอดเองแม่ดาวรุ่งเก่งมากเลย เก่งมากเลยคลอดเองเลย ไม่ปะสะดือเด้อ โอ้เก่งจังเลยคลอดเองเลย เอออ่าอ่าเช็ดก่อนอ่ะแม่ดาวรุ่งรักลูกรักลูกเออรักลูก นะ
กระเดาพอกระเดาให้โบตีกระเดา
เตะปุงเสียบมัน โอ้ยแข็งแล้วแข็งแล้วรึงเฮหนู เออยืนยืนเองเลยลูกยืนเองเลย
ดาวเลย
เออ เออ ยืนเองเลย
ขมูลก็มี
มี
มี
น้องสาว ได้น้องสาวว่าว่าได้น้องสาว
มีแต่สะจ่อย
เออเออเออ
เดี๋ยวยัง
นี่เองอยู่เนาะก็เมียมันจุย
นี่เกลือบ้าเต็นนี่นะ
นี่เองเป็นหอยก็ดี
นี่มันไม่มีใครเอาอันนี้ออกไปนี่ เดี๋ยวให้มาหลายคนก่อน
ไปทำไมเอาไปไม่ได้กิน
เออ หรือแต่ตุ๊บเตือดปลูปลูอย่างไรเฮ้สได้วะแต่ไรเกิดได้วะ
เทียบกันไอเวีย
รถใจโมงใครเตือดเลยเนาะ
อุ้ย
เตือดได้ปลูปลูปลูเนาะมันตรเนาะ
ก็ไม่ใช่กูนี่ไอ้กูนี่
เตือดเอายิงเด้งนะถ้าลิโกนเนาะ
อืม
โอ้ยมัดที่คูณไปเลยเฮ้ยหนู
เออ
เอ
เอ
หนู
อ
อ
เอ้ยล่ะเอ้ยคำแพง
ฮะ ทำได้เจงเลยจ้า สว่างแล้ว
เออ
ตีห้าประมาณตีห้า สามสิบนี่วะ มันตึก
ประมาณนี้แหละ
เจ้าวีมันบันอ่าเตือนเต้
ไม่ไม่มีเตือนเลยแต่เสรกเนาะใครจะ
ตีห้ายี่สิบเก้าไป
เดี๋ยวดอกก็มันเศร้าเรื่องทุ่มนี่ก็
เซ็ก
กี่
มีอันนี้คือ
กี่กระแสยังที่เสรกยังหน่อย
เออ
เรียกธรรมดา
เออเสรกยังแต่
ไม่น่า
คิดถึงอ่ะ
สเกลมือเดอร์ชนะ
ไม่ได้ร้องแบบปวดนะ
เตือนเตือนละครั้งอือละครั้งจำได้ไหม
นี่ร้องอย่างนี้เลยเอออย่างเจนยังธรรมดานะ
เอ็มเคยมี
มันเคยเสรกอย่างอย่างตอนเล็กอันนี้นี่ ตอน ตอนคลอดน้องวานี่อู้ร้องจน
เธอโอ้ยใครยะพวกที่
เอ้าคลอดนู่นนู่นนู่นนี่อาจารย์เฮยนู่
อันนี้
อันนี้เจ็บบ่อันนี้ปีอยู่กับเจ็บบ่
จำยั่ว เออกระจอยก็ไม่ได้รู้จับ
ฮะ
ก็ไม่ได้จับ
ปีอยู่กับเจ็บบ่
ก็จะเฮ้ย
กระจอยเฮ้ เอ้า
ฟรีไปตู้
ปีอยู่กับเจ็บบ่
นักกันใจเยอะไปตุยกับมือสันวะ
ก็โอ้ย
นักกันใจ
โอ้ยก็เจ็บก็เจ็บ
เอ๊ะอปีก็จะเฮ้ย
โอ้ อะไรจะมาระบาเจียอยู่เด้อนี่
อยู่ระบาเจียเด้อนี่ตามาอยู่ระบาเจียวะนี่
ตาระบาเจียเจอ
เฮ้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 เออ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 เก่ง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 หูเก่งเก่ง
เก่งเลย
เก่งมากเก่งมาก
นี่คือไอเวียเลย
ตัวก็ต้องว่า
เก่งมากเก่งมาก อยู่ทางโมตานี่อยู่มาดะ เอออยู่ทางโม
ของว่าอย่าง
อยู่ทางซื่อนี่ให้แม่อยู่ทางโมเอาคละ